โอเคครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมผมเหล็กใหม่มาเล่น <laughs> ผมเหล็กใหม่มาเล่น Minecraft ครับผมเป็นสตีฟครับผมอ่าสตีฟสตีฟครับผมอ่าอ่าอ่า <laughs> มันเลยแปลกๆวะโอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมก็กลับมาอยู่เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับหลังจากที่ผมห่างหายไปตั้งนานกับ Challenge Minecraft นะครับที่เมื่อก่อนผมจะทำอะไรวะกับดักนะครับไม่ก็ไม่กับดักก็ทำอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผมเออนั่นแหละเออ ผมลืม <laughs> นั่นแหละครับผมวันนี้ก็จะมาทำ challenge นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ challenge เกี่ยวกับอะไรนะฮะก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกดไลค์คลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำ challenge อะไรนะครับผมกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> แปลกๆเนาะ อ๋อสวัสดีครับ <laughs> ยังไม่จะรู้เกลียดเสียงนี้ชิบหายเลยก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเราจะมาทำ challenge อะไรนะครับผมทักทายหน่อยทักทายหน่อย อะ วัดแขนทำไมไปด้านนู้น <laughs> โอเคครับวันนี้ก็คืออ่า challenge นะครับกลับหน้ากลับหลังนะครับผมนะ skin มันจะกลับกันนะครับผมจะดูยังไงล่ะเนี่ยฮะนี่คือนี่คือด้านหลังนะครับเราจะย้ายมาอยู่ด้านหน้าเว้ยเออแล้วก็ด้านหน้าเราจะย้ายไปดูด้านหลังนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเกรียนกันนะฮะไม่รู้ว่าจะเกรียนกันยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับผมได้อ่าไอเดียมาจากฝรั่งคนนี้นะครับอ่าที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมผมนั่นแหละนะครับผมผมก็ไปดูเขามานะครับผมเออนั่นแหละ <laughs> โอเคครับผมก็จะมาเล่นในฉบับอ่าของผมก็แล้วกันนะฮะว่าเราจะเกรียนคนได้สักประมาณเท่าไหร่เราจะเกรียนคนเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะวับวับวับผิดด้าน วับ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 ไปช่วยลืมกดไลค์ด้วยไปละ ช่วงนี้หิวไลค์ <laughs> ปรักปรักปรักมาแล้วผมอ่าผมลืมบอกไปเออผมไปซื้อ kit นี้มานะครับ kit นี้มันจะเป็น knockback เนาะเราจะอย่างนี้ครับเราจะยืนแบบว่าโง่ๆเห็นไหมมันจะเหมือนยืนเราจะยืนข้างหลังเรายืนข้างหลังที่จริงเราเรามองหน้าเขาอยู่ <laughs> ที่จริงเรามองหน้าเขาดูเอออยู่นะเดี๋ยวถ้าเขามาปุ๊บผมก็จะเอาเบ็ดต่อยเขานะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงไอ้สลัดเมื่อไหร่มันจะมากูหลับรอได้ละเออ บอกแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ เขียนเอาไปตายว่ะ วัดวัดความชิบหายมาเย็นกูแล้วเออ รอก่อน ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหยื่อเรามาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ตืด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  หนึ่งตัวหนึ่งตัวเออยืนนิ่งๆกันยืนนิ่งๆกันยืนนิ่งกัน เฮ้ยมึงจะธนูสิไอ้ ไอ้สารตับเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ ธนูอ่ะ เอาเอากูกูยิงมึงเลยอ่ะเนี่ยโทษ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  เมื่อไหร่มึงจะตายวะมึงทำบุญด้วยอะไรเนี่ย อุ้ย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 กูอุดกูอุดกูอุดกูบอกเลยกูอุดกูช่ำชองกูช่ำชองในเรื่องนี้มึงมาสิ หวัดลาวามึงอะ ไอ้เหี้ยโดนลาวาโดนกูเลย เฮ้ยมีคนมาเอ้ยควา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 ยกูก็ควายแล้วไอ้เหี้ย โดนลาวาตัวเอง จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันตามผมมาเหี้ยเหี้ยเหี้ย อะไรอะไรหันหลังอยู่หันหลังอยู่ อ่าหนึ่งตัวหนึ่งตัว ไม่ได้เด็กกูหรอกวันนี้ได้คิวแล้วนะเอ้ยไอ้กูหันหลังอยู่ฮัลโหลฮัลโหล my friend my friend my friend มึงไม่เห็นกูอ่ะไอ้เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเปล่าวะผมไม่เดินมาวะ เห็นชาร์จของอยู่เห็นชาร์จของอยู่ เหลือคนอุ้ยเหลือสองคนเราเหลือมันกับมัน ไอ้นี่กูหลับรอแล้วนะมึงทำไมนานขนาดนี้ อืมเสร็จเสร็จแล้วก็บอกนะเดี๋ยวไปกินหมูกระทะรอ <laughs> นานชิบหาย จิตใจมึงทำด้วยอะไร จิตใจมึงทำด้วยอะไรมึงคิดว่ากูเป็นหุ่นปั้นเลยเหี้ยจ่าเฉยหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นกูจริงดิ อืมมึงอันนี้มึงไม่เห็นกูจริงดิ กูกูไม่ได้ทำ challenge I am stone I am อะไรเลยนะมึงไม่เห็นกูได้ยังไง กูยืนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้มันจะเย็นแล้วเนี่ย แว่มึงอยู่ไหน จิตใจมึงทำด้วยอะไร เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้มันได้ด่านนี้มันได้ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง มาสิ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  มาสิ เดบ เดบไม่ได้วะ อย่างนี้ด้วยโคตรโคตรปกติเมื่อกี้มันเป็นเพื่อนกันนะคือมันช่วยมีช่วยกันแล้วนี่มันต่อบล็อกแปะตกตกตกเลยเดี๋ยวเราเราต้องล้างแค้นนะเขา เราหันหลังอยู่นะเธอ กูใช้อาวุธไม่ได้กูใช้ challenge อยู่
I believe I can fly.
ชิบหายแล้วมีสองฝั่งกูจะเอาฝั่งไหนดีเนี่ย กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย มึงเอาไข่ไก่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยไอ้บ้ามึงเปิดฟาร์มไก่เปล่าเนี่ยไข่เยอะชิบหาย ไอ้บ้าอันนี้ก็ไข่ไก่อันนี้ก็ลูกบอลมึงมึงมึงนัดกันมาเปล่าเนี่ย ก่อนก่อนใส่ก่อน ผมขาเผาอยู่ผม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 มือมองทางฟ้าอยู่ โอ้ยธนู ผมมือมองท้องฟ้าอยู่ผมมือมองท้องฟ้าอยู่วันนี้ท้องฟ้าอะไรดีสีอะไรเอ่ย เฮ้ยมันวางระเบิดเลยวะ เอ้า <laughs> มึงทำทำเพื่ออะไรเนี่ยมึงก็ตายด้วยโอ้ที่พวกมันปวดแล้วเฮ้ย กูลิ้นพันหมดแล้วปวดหัวมึงแท้ แล้วผมมือมองท้องฟ้า แต่ละวันกูเล่นมินิเกมสกายวอลหรือกูเล่นมินิเกมคาเฟ่ตลกคาเฟ่เนี่ยโอ้ แต่ละอย่างนี่กูปวดจิต อ่ะอ่ะนั่นอ่ะอ่ะโอ้วันนี้เทนเทนใหม่เนี่ยเทนล่วง มึงไป เนียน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  ตายกระดูกหักเอาไม่มี เย่ได้ว่ะ ตีมั่วเนี่ย อ่ะมา I am Stone กับ I am หัวกับใครจะชนะมึงมาดิมึงต่อมาดิ โอ้ยมันมีธนูกูกูแพ้ก็ได้ อ่ากูไม่ดูอ่ะกูกูหันหลังกูสามารถหลบเอ่อธนูมึงได้มึงไม่ช่างกาเกลื่อนเหลือเกิน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวนายนายหายไปไหนแล้วนาย <laughs> ไม่เด็กหรอกเรามันเมฟนะ ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ตายว่ะกูตกใครมันจะตายบ้างเนี่ยมาเยี่ยมมาสองตัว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  พ่อมึงพ่อมึงลงไปพ่อมึงลงไป <laughs> เฮ้ยเราเนี่ยเราเราเป็นคนดีเราเป็นคนดี เราเป็นคนดีเราเป็นคนดีเราเป็นคนดีลงไปลงไปนะมันไม่ใช่พื้นที่ของนายมันบ้านของเราเข้าใจปะ โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ขึ้นไปนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมใครมีอะไรทักทายก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมมาทำ challenge อะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมนั่นแหละครับผมก็อาจจะมาเล่น challenge อื่นๆอีกนะครับผมถ้าท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ มาเกียนได้แค่นี้แหละนะครับผมเออนะ ไปละ